ครับวันนี้ก็ จับพ่อพันธุ์นะครับ เจ้าหยุย เป็นพ่อพันธุ์ หลักที่ฟาร์มนะฮะ ตัวผู้นะฮะ115ตัวเมีย100ประมาณ10ครับ วันนี้มาผสมนะเป็นชุดรอบสอง คือ แยกลูกออกได้ประมาณ2 วัน 3 วันนะก็จับตัวผู้มาปล่อยให้ เขาได้แบบ ชินกันก่อน ก็เลยลองมาจับ ปล่อยเข้าคู่นะ ชุดแรกก็ได้ลูก4ตัวครับ ตายไปตัวหนึ่ง กำลังจะผสมชุดที่2นะ คือตอนนี้ปล่อยเข้าคุกคีกันก่อนนะ พ่อพันธุ์หลักเจ้าหยุย พ่อพันธุ์ที่ ให้ลูกสวยมากนะ ตัวสั้นขนยาวเชื่อง ส่วนน้องตัวเมียก็สั้นกลมแคะเตี้ยฮะ ตอนนี้ก็จะผสมน้องอยู่ฮะ เจ้าหยุยกับแม่ทองขาวนะครับคู่นี้ โอเคครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ